สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านเลยนะครับ วิดีโอนี้ผมจะพูดถึงประเด็นดราม่าที่กำลังเกิดขึ้น ระหว่างแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Ask the Doctor กับเหรียญ Shiba Inu ของเรา ก่อนอื่นต้องขอเรียนนะครับ เรื่องนี้มันยังไม่มีบทสรุปออกมา มันเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่า ongoing situation นะครับ หรือสถานการณ์ที่เราจะต้องรอการอัปเดตจากสายข่าวในเรื่องของเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต วิดีโอนี้ผมจะมาพูดถึงตัวละครสำคัญและโครงสร้างของเรื่องนี้ว่ามันเริ่มต้นมายังไงนะครับ ตัวละครหลักๆ เรารู้จักกันดีนะครับ เหรียญ Shib ของเรา ticker symbol SHIB นะครับ ที่ 2 ก็คือไชโทชิคุซามะนะครับ หรือหลายคนมองว่าเขาเป็นผู้ก่อตั้งเหรียญ Shiba Inu บางคนบอกว่าไม่ใช่ บางคนบอกว่าเป็นแค่ lead project หรือเป็นอาสาสมัครที่เข้ามาช่วยนักพัฒนาของโปรเจกต์เหรียญ Shib นะครับ ทั้งนี้ตัวเขาเองก็ยังไม่เคยออกมาให้แบบเห็นหน้าตาจริงๆ ว่าเขาคือใครแล้วเขาเป็นใครแบบอย่างเป็นทางการนะครับ ที่ 3 ก็จะเป็น Ask the Doctor นะครับ Ask the Doctor เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่เป็น web base นะครับเขาเป็นแพลตฟอร์มที่สามารถให้คนทั่วไปเนี่ยเข้าไปสอบถามในเรื่องข้อมูลด้านสุขภาพนะครับ ข้อมูลทางการแพทย์ บริษัทนี้ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2014 นะครับ ซึ่งจริงๆคำว่า Ask the Doctor เนี่ยมันก็ไม่น่าจะมีอะไรเกี่ยวข้องกับ Cryptocurrency เท่าไหร่ แต่พอปี 2016 เนี่ยนะครับเขาออกมาประกาศว่าเขาจะรับ Bitcoin ในการชำระค่าบริการ Ask the Doctor เนี่ยมันมีในเรื่องของการให้อ่านฟรีนะเพื่อนๆว่าสมมุติคนเข้าไปถามว่าปวดไส้ติ่งตรงไหนนะครับ คุณหมอก็อาจจะเข้ามาตอบว่าอ้าวท้องน้อยด้านขวาครับ อะไรประมาณนี้แล้วถ้าคนเข้าไปถามอีกแล้วมันจะมีอาการคลื่นไส้ไหมครับ หรืออะไรไหมเนี่ยมันก็จะมีเขาเรียกว่า DF นะครับหรือ Doctor Fee อ่ะเพื่อนๆนะในทางการแพทย์เขาเรียกกันว่า DF นะครับก็ค่าบริการที่คุณหมอจะต้องได้ ยกตัวอย่างในกรณีนี้อาจจะประมาณว่าแพลตฟอร์ม Ask the Doctor เนี่ยนะครับคิดค่าบริการ 100 บาท คุณหมอก็จะได้ค่า DF 80 บาท ส่วนแพลตฟอร์มของเขาเนี่ยก็จะได้ 20 บาทประมาณนี้นะครับ ทีนี้มันก็มีข่าวออกมาเรื่อยๆว่า Ask the Doctor เนี่ยเขาก็เริ่มรับเหรียญ Dogecoin ด้วยนะครับ นอกจาก Bitcoin มา Dogecoin แล้วก็อีกหลายๆเหรียญทำให้ในบริษัทเขาเนี่ยนะครับใน Balance Sheet หรือว่างบการเงินงบดุล หรือเอกสารที่แสดงถึงทรัพย์สินของบริษัทเนี่ยนะครับมันก็มีหลายๆเหรียญอยู่ใน Balance Sheet จนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้นะครับเขาประกาศว่าเขาจะเพิ่มเหรียญ Shiba Inu เข้าไปใน Balance Sheet ของเขา มูลค่ากว่า 31,000 ล้าน SHIB นะครับหรือประมาณ 1.5 ล้านดอลลาร์สหรัฐณตอนนั้นนะเพื่อนๆ ซึ่งพอเขาประกาศอย่างนั้นมาเนี่ยนะฮะมันก็เป็นข่าวคึกโครมขึ้นมา Shib Army ก็ค่อนข้างที่จะยังไงอะ happy นะเหรียญเราได้รับการมีการ adopt ใช้แบบนะระดับ Ask the Doctor ยังเข้ามานะครับเก็บเหรียญ Shib ไว้ใน balance sheet หรือไว้ในงบดุลของบริษัท ทีนี้ล่าสุดเนี่ยนะฮะมันก็มีดราม่าเกิดขึ้นนะครับดราม่ามีอยู่ 4 ประเด็นด้วยกันเพื่อนๆ ประเด็นที่ 1 คือเขาออกมาประกาศว่าเขาจะเทเหรียญ Shib หรือเทแล้วนะครับ 2 คือเขาบอกว่าผู้ก่อตั้งเหรียญ Shib เนี่ยอาจจะเป็นมิจฉาชีพนะครับและใช้นามบังหน้าว่าชัยโทชิคุซามะ และเขาจะออกมาแฉในอนาคต เขาบอกว่าให้พวกเราเตรียมตัวไว้ เขาจะออกมาแถลงในอนาคตว่าชัยโทชิคุซามะเนี่ยเป็นใครนะครับและเป็นมิจฉาชีพยังไง ส่วนข้อที่3เนี่ยเขาติดต่อไปทาง Crypto Exchange ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง Binance นะ Crypto.com Kraken เนี่ยบอกว่าให้เอาเหรียญ Shiba Inu ออกจากกระดานเทรดนะครับ ส่วนข้อที่ 4 เพื่อนๆ เขาจะฟ้องเหรียญ Shib และจะฟ้องชัยโทชิคุซามะ และจะแฉโฉมหน้าตัวจริงในชั้นศาลนั่นคือสิ่งที่เขาพูดนะครับ นี่นะครับ statement ล่าสุดเขาทวีตไว้นะเขาบอกว่า we will begin our initial lawsuit filing against Shib Token and Shytoshi Kusama in UK tomorrow. It's our obligation to protect the crypto community from these potential scammers. We will get their identities นะครับ ประมาณว่าเราจะเริ่มดำเนินคดีชั้นเบื้องต้นกับ Shib Token และชัยโทชิคุซามะในวันพรุ่งนี้ที่ประเทศอังกฤษ มันเป็นหน้าที่ของเราที่จะปกป้องชุมชนคริปโตจากกลุ่มที่อาจจะเป็นมิจฉาชีพ เขาใช้คำดีนะครับ เขาใช้คำว่า potential scammers นะครับ หรืออาจจะเป็นมิจฉาชีพ คือถ้าบอกว่าเป็น scammer หรือมิจฉาชีพเนี่ยอาจจะโดนแบบหมิ่นประมาทได้นะเพื่อนๆ แล้วเขาก็บอกว่า we will get their identities นะฮะ หรือประมาณว่าเราจะกระชากหน้านะกลุ่มมิจฉาชีพนี้ ลงวันที่ 21 ธันวาคมนะครับ ก็เขาบอกจะฟ้องพรุ่งนี้ คือข่าวล่าสุดมันมีรายงานออกมาว่าเขากำลังเริ่มดำเนินคดีหรือเริ่มฟ้องแล้วนะฮะ ก็นั่นก็คือในเรื่องของชัยโทชินะฮะ แล้วก็ Ask the Doctor ทีนี้ใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาเพื่อนๆ สิ่งที่คนที่ตามชัยโทชิคุซามะแล้วก็ตาม Ask the Doctor เนี่ย สิ่งที่เราเห็นได้ก็คือการถกเถียงกันใน Twitter มาด่ากันอะว่าง่ายๆนะครับ ทาง Ask the Doctor เขาก็บอกว่าเนี่ย ชัยโทชิเนี่ยเป็น scam เป็นมิจฉาชีพนะส่วนชัยโทชิก็บอกว่า Ask the Doctor เนี่ยแหละเป็น scam นะครับรับเงินลูกค้ามาไม่เคยช่วยลูกค้าเลยไม่เคยช่วยคนไข้เลยอะไรประมาณนี้ต่างคนต่างขุดคุยต่างคนต่างอะไรขึ้นมาเนี่ย และไอ ทุกอย่างที่ Ask the Doctor เขาเคยทวีตไว้เกี่ยวกับ Shiba Army หรือ Shib Token เนี่ยนะครับเขาก็เข้าไปลบหมดเลยเพื่อนๆนะเข้าไปลบแบบเกือบหมดเลยอะนะสิ่งที่เขาเคยพูดว่าShib Army เนี่ยแบบเหนียวแน่นกลมเกลียวกันมากนะเป็น crypto community ที่รักกันจริงๆอะไรประมาณนี้ทุกอย่างที่เขาเคยชมไว้นะฮะหรือเคยอวยไว้เนี่ยเขาลบทิ้งออกหมดเลยนะฮะ ก็ แม้กระทั่งนะล่าสุดเนี่ยนะคุณ ชัยโทชิคุซามะเนี่ยแกก็ทวีตบอกว่าเนี่ยพ่อแกป่วยเข้าโรงพยาบาลอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็นะทาง Ask the Doctor บอกว่าขอโทษด้วยนะที่เรื่องนั้นเกิดขึ้นเราเสียใจด้วยนะแล้วก็หวังว่าคุณพ่อคุณหายวันหายคืนนะเราจะภาวนาสวดมนต์ภาวนาให้อะไรประมาณนี้คือ แบบจะเล่นพ่อกันอยู่แล้ว <laughs> ชั่วโมงนี้เพื่อนๆด่านไปด่ากันมานะครับ ทีนี้นะฮะไอ้ดราม่าทั้งหมดเนี่ยมันก็แบบทุกคนก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะเพื่อนๆล่าสุดเนี่ยถ้าเราเห็นได้นะครับทาง Ask the Doctor เนี่ยเขาเคย ประกาศว่าเขาจะออกแอปพลิเคชันนะครับเกี่ยวกับแอปพวกแอปแบบ exercise อ่ะเพื่อนๆนะฮะที่ชื่อว่า Steps นะครับคือถ้าเกิดเราเดินเราดาวน์โหลดแอปนี้เนี่ยนะถ้าเราเดินครบ 19,000 เขาบอกว่าเขาจะเผาเหรียญ Shiba Inu นะจะเผาเหรียญ Shib ก็แต่เขาไม่ได้บอกนะว่าเผาเท่าไหร่นะเขาเขียนว่าถ้าเดินครบ 19,000 เนี่ยเขาจะเผา ปริมาณ TBD หรือ to be determined หรือเขาจะตัดสินใจทีหลังว่าจะเผาเท่าไหร่นะฮะทั้งนี้นะไอ้เรื่องนั้นมันก็เงียบไปมันก็ไม่ได้มีข่าวว่าเขาจะเผาหรือเปล่านะฮะนั่น Shib Army ก็แบบเอ๊ะอะไรวะเนี่ย Ask the Doctor ทำไม ไม่พูดตามที่สัญญาไว้นะครับ แล้วก็นะประเด็นที่หลายๆคนน่าจะทราบดีนะครับในเรื่องของการที่ Ask the Doctor เขามา ทำ challenge นะบอกว่าเขาจะเผา 2,000 ล้าน Shib ถ้ามีผู้ติดตามบนบัญชี Twitter และ Instagram เนี่ย 50,000 คนนะครับก็พอเขาประกาศขึ้นมาเนี่ยนะภายในระยะเวลาสั้นๆแน่นอนละ Shib Army เรากลมเกลียวอยู่แล้วนะก็เข้าไปกดติดตามทั้งใน Twitter และใน Instagram เนี่ยจนเขาได้เกินเป้าอ่ะเพื่อนๆรู้สึกได้ประมาณ 60,000 กว่านะครับทั้งนี้ก็ตอนนี้คนก็ไปกด unfollow หรือยกเลิกติดตามกันไปเยอะแล้วนะฮะมันก็เลย แน่นอนนะพอเขาทะลุเป้าแล้วแล้วไม่มีการเผาเนี่ย Shib Army ก็เข้าไปต่อว่าแน่นอนนะว่าอ้าวทำไมไม่ทำตามสัญญาเนี่ยคือไม่ทำตามสัญญาเลย แล้วก็ยังมีอีกหลายประเด็นนะฮะเพื่อนๆที่ผมไม่ได้หยิบยกขึ้นมานะฮะแต่วันนี้จะพูดถึงในเรื่องของ ตัวละครสำคัญนะครับนั่นก็คืออย่างที่เรียนนะ Shib Army แล้วก็ทาง askthedoctor.com แล้วก็ชัยโทชิเนี่ยนะฮะคูซามะเนี่ยว่า ใครเป็นมายังไงประมาณนี้เพื่อนๆข่าวลือมันก็ออกมาประมาณว่าเขา Ask the Doctor เนี่ยเขา ตั้งใจทำให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นตั้งใจสร้างกระแสเกาะกระแส Shiba Inu นะครับแล้วก็กำลังจะไป เกาะกระแสกับโฟกิอินุนะฮะมันก็มีหลายทฤษฎีหลายบทความที่เขียนไว้แต่ละศูนย์ข่าวแต่ละสายข่าวก็ออกมาให้ความเห็นให้มุมมองต่างกันนะเพื่อนๆทั้งนี้นะครับโครงสร้างเรื่องก็ประมาณนี้เพื่อนๆคิดยังไงกับเรื่องนี้ใครที่มีข้อมูลนะครับทั้งเกี่ยวกับในเรื่องของ คดีความในเรื่องของชัยโทชิ นะครับแล้วก็นะครับในเรื่องของ สิ่งต่างๆที่มันเป็นดราม่าเนี่ยนะแล้วต้องการที่จะเสริมก็นะครับคอมเมนต์กันเข้ามานะเพื่อนๆ ก็เป็นเรื่องที่ <laughs> ผมมึนนะ <laughs> ผม คือแน่นอนผมสรุปไม่ได้ตรงนี้นะครับมันยังไม่มีอะไรที่เป็นเนื้อที่ออกมาให้สรุปเนี่ยแล้วเขาบอกว่าจะออกมาแฉในอนาคตว่า ชัยโทชิคุซามะเป็นใครเนี่ยนะเราก็ อยากจะรู้เหมือนกันว่าเขารู้ได้ยังไงนะครับ ก็เอาล่ะเพื่อนๆวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ นี่คือตัวเลขผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตรายวันนะครับเช่นเคยนะเพื่อนๆการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม